รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับคุณผู้ฟังครับกองทุนบัวหลวงมอบความสุขช่วงสงกรานต์จ่ายเงินปันผล2กองทุน B สิริ CG และ B Basic นะครับโดยคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดา Managing Director and Chief Investment Officer กองทุนบัวหลวงได้กล่าวถึงเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ไทยแต่โบราณกองทุนบัวหลวงขอส่งความปรารถนาดีมายังผู้ถือหน่วยลงทุนทุกท่านจ่ายเงินปันผลของกองทุนเปิดบัวหลวงสิริผลบรรษัทภิบาลหรือ B สิริ CG ในรอบการดำเนินงานระหว่าง 1 กุมภาพันธ์ 59 ถึง 31 มีนา 59 ในอัตราหน่วยลงทุนละ 40 สตางค์โดยจะปิดสมุดจดทะเบียนเพื่อกำหนดสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ 8 เมษายนนี้และจะจ่ายเงินปันผลในวันที่ 12 เมษายนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับกองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัย 4 หรือว่า B Basic ก็เพิ่งจะจ่ายเงินปันผลไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาในอัตราหน่วยลงทุนละ 25 สตางค์ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถือหน่วยลงทุน 2 กองนี้ของทางบลจ.บัวหลวงเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจครับบลจ.กสิกรไทยเสนอขายกองทุนเปิด K Enhanced ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน CT เสนอขายตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 18 เมษายนนี้โดยกองนี้อายุประมาณ 6 เดือนนะครับอัตราผลตอบแทนจะอยู่ที่ 2.1% 2.1% ต่อปีลงทุนขั้นต่ำ 1 ล้านบาทเสนอขายจนถึงวันที่ 18 เมษายนนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมกองทุนเปิด K Enhanced ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน CT ของบลจ.กสิกรไทยได้ที่ K Asset Contact Center 026733888 026733888 นะครับไทยเรนคารุกตลาดรถเช่าครั้งยิ่งใหญ่สนับสนุนคนไทยเที่ยวเมืองไทยกับโปรโมชั่นแรงแห่งปีไทยเรนคารักคนไทยชวนเที่ยวไทยเริ่มราคาพิเศษตั้งแต่ยังไม่เข้า low season รองรับทุกฤดูท่องเที่ยว 30 สาขากว่า 8,000 คันทั่วไทย โตโยต้ายาริสและนิสสันอัลเมร่าเพียง 499 บาท มิตซูบิชิมิราจ 630 บาท โตโยต้าวีออส 860 บาท โตโยต้าอัลติส 970 บาท โตโยต้าคัมรี่ 1,340 บาท หรือจะเป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์และมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตราคา 999 บาท หรือจะเป็นรถหรูอย่าง Mercedes-Benz เริ่มต้น 2,750 บาท โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ไทยเลนคาจัดให้ยาวๆตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ เช่ารถโทรเลยนะ 02-737-8888 02-737-8888 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ เป็น Star f a c ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ โดยคุณชยุทธยังพิชิตกรรมการผู้จัดการบริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ ได้พูดถึงเรื่องของงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 37 ที่ผ่านมา ทาง Mercedes-Benz มีรถรุ่นใหม่ๆ เปิดตัวหลายรุ่น ทำให้มีผู้สนใจเยอะมาก และปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ Benz Star Fac ได้รับความไว้วางใจ และมีกระแสตอบรับแคมเปญที่มอบให้กับลูกค้าในงานมอเตอร์โชว์ดีมาก ทาง Benz Star Fac จึงขยายเวลามอบสิทธิพิเศษส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท ให้กับลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจองในงาน ให้ได้รับสิทธิ์แบบเดียวกันกับมอเตอร์โชว์อีกด้วย สนใจสอบถามเพิ่มเติมเพราะว่าสิทธิ์นี้มีจำกัดนะครับ ที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้น 02-248-6699 02-248-6699 ครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามนะครับเรื่องของทิศทางและแนวโน้มการค้าการขายออนไลน์หรือ e-commerce นั่นเอง ซึ่งใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจ ผมเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท iTopPlus จำกัด คุณกัมพล ธนาปัญญาวรคุณ ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณกัมพลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
คุณกัมพลครับขอเหลียวหลังหน่อยปีที่แล้วปี 58 เนี่ยเรื่องของตลาด digital marketing ในบ้านเราปี 58 โดยรวมแล้วถือว่าดีไหมครับ
โดยรวมแล้วถือว่าเติบโตครับ คือถ้าเกิดเรามองจากที่ทางสมาคมโฆษณาดิจิทัลนะครับเขาได้ประเมินมาปีที่แล้วมียอดของการใช้จ่ายบนโลกตลาดออนไลน์เนี่ยครับสูงขึ้นกว่าปี 57 เนี่ย
ครับ
อยู่ประมาณ 60%
โตเยอะมากเลยนะปีที่แล้วนะ
โตเยอะมากครับ จะเป็นปีที่โตเยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วในปีที่แล้วทางสมาคมโฆษณาดิจิทัลได้มีการปรับประมาณการเพิ่มขึ้น จากครั้งแรกเขากะว่าโตประมาณสัก 50% กลายเป็น 60% ครับ
ที่โตเยอะมากๆเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าทางตลาดโดยรวมของประเทศไทยทั้งหมดเริ่มเข้าใจว่าการตลาดออนไลน์เริ่มอยู่ในยุคที่เรียกว่าไม่ทำไม่ได้ละ
ครับเป็นไฟบังคับ
นะครับเริ่มเป็นไฟบังคับนะครับ ถ้าเกิดเรามองจากยอดโฆษณาทางด้านออนไลน์เมื่อเทียบกับทั้งอุตสาหกรรมซึ่งอุตสาหกรรมปัจจุบันอยู่ประมาณสัก120,000 ล้าน ถ้าออนไลน์จริงๆประมาณสักหมื่นถ้าตีง่ายๆอยู่ประมาณสัก 7-8% ของมูลค่าตลาด
ซึ่งยังน้อยอยู่ยังโตได้อีกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นชัดเลยคือโฆษณาบน YouTube เริ่มมีเยอะขึ้น
โฆษณาบน YouTube เริ่มมีเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ครับ อย่างเห็นได้ชัดสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้เปิดดูทุก channel เริ่มมีโฆษณาที่เขาเรียกโฆษณา in-stream ที่ว่าก่อนเข้ารายการเกือบทุกรายการ
ครับ
วันนี้ถ้าสังเกตปีที่แล้วดีๆ YouTube เริ่มมีโฆษณาคั่นระหว่างรายการละ
ครับมูลค่าตลาด digital marketing ในบ้านเราเนี่ยเอาปีที่แล้วเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยปีหนึ่งตกสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าเกิดจากประมาณการอยู่ประมาณสัก 9,000 กว่าล้านครับ
โอ้โห 9,000 กว่าล้านก็ถือว่าเป็นเค้กชิ้นเนี่ยขนาดย่อมๆนะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะบอกว่าเล็กก็คงจะไม่ได้นะต้องบอกว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทีนี้กลับเข้ามาทางตัวของ
ใช่ครับ
iTopPlus จำกัดนะครับ
ครับผม
ที่คุณกัมพลเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ iTopPlus อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
iTopPlus เนี่ยลักษณะการประกอบธุรกิจและบริการของ iTopPlus ในปัจจุบันเนี่ยครอบคลุมแค่ไหนทำอะไรอยู่บ้างอัปเดตกันหน่อยครับคุณกัมพล
iTopPlus กลุ่มเป้าหมายหลักๆคือเราต้องการทำการตลาดออนไลน์กับกลุ่ม SME
ครับ
นะครับซึ่งเรามีบริการทั้งทำเว็บไซต์ครับทำโฆษณา Google ทำพวก Facebook Marketing ซึ่งทาง iTopPlus เองเราเป็นตัวแทน Google อย่างเป็นทางการละ
ครับ
ซึ่งจริงๆตรง iTopPlus เองเนี่ยที่เราจับกลุ่ม SME เพราะเรารู้สึกกลุ่ม SME เป็นกลุ่มตลาดที่เขาอยากทำการตลาดบนโลกออนไลน์แต่เขาหามืออาชีพมาทำไม่ได้
ทำไมถึงเลือกจับกลุ่มผู้ประกอบการ SME เป็นหลักล่ะครับคุณกัมพล
ถ้าเรามองจริงกลุ่ม SME ถ้าเกิดในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดเรามองจากตัวเลขของทางรัฐบาลก็บอกประเทศไทยมี SME อยู่3ล้าน ซึ่งเราเคยคุยกับทางทีม Google เขาประมาณการกันคร่าวๆว่า
ครับ
บริษัทหรือว่าธุรกิจที่ควรจะทำบนโลกออนไลน์ได้เนี่ยได้อยู่ประมาณสักล้านธุรกิจ
ประมาณล้านหนึ่งใน3ล้าน
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งล้านธุรกิจเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มที่มีปริมาณมากแต่ไม่มีใครเข้าไปดูแลเขาซึ่งกลุ่มนี้อาจจะดูแลค่อนข้างยากเนื่องจากต้องมีกระบวนการการให้บริการที่ได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ค่าบริการอาจจะไม่ได้สูงมากนัก
นะปัจจุบัน iTopPlus ก็เป็นผู้ให้บริการการตลาดออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Google แล้วก็ Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นะปัจจุบันมีลูกค้าในกลุ่ม SME รวมถึงกลุ่มสตาร์ทอัพเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 6,000 รายได้ครับ
รวมกันหมดเลยนะ
ใช่ครับผม
เป็นภาพรวมกันทั้งหมดก็ทำให้ปัจจุบันมีลูกค้าในกลุ่ม SME รวมทั้งสตาร์ทอัพแล้วประมาณ 6,000 รายด้วยกันนะครับ
ใช่ครับผม
นะทีนี้ใช้เครื่องมือแตกต่างกันยังไงระหว่าง Google กับทาง Facebook ครับคุณกัมพล
เราพยายามจะชี้แจงทุกๆคนที่ทำการตลาดออนไลน์ว่า Google กับ Facebook ใช้คนละวัตถุประสงค์กัน
ต่างกันยังไง
อย่างนี้ก่อนครับถ้าทำโฆษณาบนหน้าแรก Google เกิดมาเรื่องเดียวเลยครับเกิดมาเพื่อสร้างยอดขาย
เกิดมาเพื่อสร้างยอดขาย
ครับนี่คือคุณสมบัติหลักของโฆษณาบนหน้าแรก Google ถามว่าทำไมง่ายๆครับเราอยากได้สินค้าอะไรเราไปที่ Google ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปที่อื่นฉะนั้น Google เลยสร้างยอดขายครับ
ใช้บริการ Google สำหรับการสร้างยอดขายเป็นหลักเลยนะ
ใช่ครับเป็นหลักครับถ้าถามว่า Facebook ใช้เพื่ออะไร Facebook ใช้เพื่อการสร้างแบรนด์ครับ
ขยายหน่อยทำไม Facebook เนี่ยใช้ดีมากๆเลยสำหรับการสร้างแบรนด์ครับ
สิ่งที่ Facebook มีแตกต่างจากสื่ออื่นเลยคือ Facebook มีคอนเทนต์เราสามารถเขียนข้อความอะไรเข้าไปก็ได้ซึ่งสื่อสารระหว่างเจ้าของสินค้ากับกลุ่มเป้าหมายให้เขาเข้าใจว่าสินค้าเราดียังไงแล้วค่อยๆพูดทุกวันมีมุมพูดทุกวันทุกวันเขาจะค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆแล้วถึงวันนี้เขาอยากจะซื้อเขานึกถึงเรา
ครับ
คือ Facebook อาจจะไม่สามารถสร้างยอดขายได้ในวันนี้พรุ่งนี้แต่ถ้าเกิดคุณทำ6
ครับ
เดือนปีนึงคนที่มาซื้อคุณสิ่งหนึ่งคือเขาเชื่อคุณละ
อ๋อนี่คือการใช้เครื่องมือที่แตกต่างกันถ้าเป็นบริการ Google เนี่ยอันนี้ใช้ไว้สำหรับสร้างยอดขาย
ใช่ครับ
นะแต่ถ้าเป็นบริการ Facebook เนี่ยใช้สำหรับการสร้างแบรนด์และก็จะนำไปสู่การสร้างยอดขายในอนาคตข้างหน้านะครับนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นแต่ว่าแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเกิดทำการตลาดบนโลกออนไลน์
ครับ
การทำ Facebook จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า Google โดยภาพรวม
อืมถ้าเกิดใช้ Facebook เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายแพงกว่า Google โดยภาพรวมใช่ไหม
Google ในภาพรวมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อจำกัด Facebook มีนิดนึงคือว่า Facebook นอกจากทำโฆษณาแล้ว
ครับ
คุณจะต้องทำคอนเทนต์ด้วย
อืมอืมๆๆ
นั่นหมายว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายแฝงคือหนึ่งคือค่า graphic designer
ใช่
กับสองคือค่า copyright
ใช่ๆนะมันต้องมีคอนเทนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่นิดนึง
ครับทีนี้จากข้อมูลจากทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเห็นคาดว่าปีนี้ปี59นะครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าจะมีผู้เข้าใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือนะไม่ว่าจะเป็นโครงข่าย
ครับ ครับ
3G หรือว่า 4G เนี่ยสูงถึงเกือบๆ4ล้านคน
ครับ
สูงถึงเกือบๆ4ล้านคนทั้ง 3G 4G นะครับ
ครับ
หรือว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณเกือบ14เกือบ 15% จากปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
นี่คือแนวโน้มที่เขาคาดว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
ครับ
คิดเป็นอัตราการเข้าถึงโมบายอินเทอร์เน็ตเนี่ยถึงประมาณ 60-62% ของประชากรทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
จะเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคุณกัมพลช่วยขยายซะหน่อยได้ไหมครับจากข้อมูลตรงนี้เนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นมาเลยแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปคนจะท่องอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา
ต่อไปคนจะท่องอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา
คือสมัยก่อนยุค PC ถ้าเราไม่อยู่ออฟฟิศเราไม่มีสิทธิ์ท่องอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ เราไม่อยู่บ้านเราไม่มีสิทธิ์ท่องอินเทอร์เน็ตคืออยู่ในรถเราทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
เราฟังวิทยุได้อย่างเดียวปัจจุบันมันไม่ใช่ละปัจจุบันอยู่ในรถทุกคนก็เล่นกินข้าวก็เล่น
อา ครับ
นั่นหมายว่าพฤติกรรมคนก็จะค้นหาสินค้าตลอดเวลามากขึ้น
อืม
นั่นหมายว่ามีโอกาสที่คนแบบอยากจะได้สินค้าตัวเนี้ยแล้วเห็นแล้วอยากซื้อเลยเยอะขึ้น
ครับ อาๆใช่ตามขึ้นไปด้วยอัตราส่วนตามขึ้นตามไปด้วย
ตาม ขึ้นไปด้วยครับสองแปลว่าคนเนี่ยนะครับเสพสื่อออนไลน์เยอะขึ้น
ครับ คนเสพสื่อออนไลน์เยอะขึ้น
โดยไม่รู้ตัว
โดยไม่รู้ตัว
ครับมันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างเช่นทุกวันนี้เราเข้าไปดู Facebook ครับประมาณ 80% ของ Facebook ในหน้าฟีดก็คือเป็นคอนเทนต์ซึ่งแอบขายของตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าถามว่าในแง่มุมของนักธุรกิจหรือเรื่องของธุรกิจสิ่งที่คุณจะเห็นคืออะไรแปลว่าต่อไปคนจะเริ่มซื้อสินค้าเพราะเห็นสื่ออื่นน้อยลง
จะมาทางสื่ออินเทอร์เน็ตมากขึ้น
เอาง่ายๆเลยครับแค่โทรทัศน์สังเกตได้ว่าทุกวันนี้คนเปิดโทรทัศน์น้อยลง
อืมๆๆ
คนเข้าไปดู YouTube มากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้แทบไม่เปิดโทรทัศน์เลยอยากดูอะไรดู YouTube หมด
ใช่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูสดด้วยดูย้อนหลังก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับในเมื่อสื่อออนไลน์มันเข้าถึงคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
โอกาสทางธุรกิจมันก็มากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะสื่อออนไลน์มันมีข้อดีเรื่องนึงซึ่งสื่ออื่นทำไม่ได้คือมันสามารถที่จะตรงกลุ่มเป้าหมายได้จริงๆ
อืมนะแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เห็นว่า2ยักษ์ใหญ่แห่งโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Google แล้วก็เฟซบุ๊กเนี่ยเห็นออกมาประกาศนโยบายแล้วก็แผนในการเปิดให้บริการใหม่ๆเพื่อจะปรับตัวให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วด้วยใช่ไหมครับคุณกัมพล
ใช่ครับผมจะสังเกตว่าอย่าง Google เองคือเขาเปลี่ยนวิธีการแสดงผลบนหน้าแรกละ
ครับ
ที่เขาจะไม่มีโฆษณาทางฝั่งขวามือ
เออ
ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่า Google เริ่มจับได้แล้วว่าตอนนี้คนเข้ามาทางหน้าโมบายมากขึ้น
อืมอื
นั่นหมายความว่ามันเข้าสู่ยุค mobile ละ
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่า PC ลดลงนะครับ
อืมแต่
PC ยังเท่าเดิมแต่จำนวนคนเข้า
ครับ
mobile เยอะขึ้น
อา
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องปรับตัวสิ่งแรกเลยครับยังไงมีเว็บต้องรองรับ mobile แล้วครับ
เอาละครับทีนี้มาถึง point สำคัญแล้วครับในเมื่อเราเห็นความสำคัญของ
ครับ
mobile internet การเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านทางโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นดังนั้นบรรดาผู้ประกอบการต่างๆต้องเริ่มปรับตัวนะฮะสิ่งแรกที่คุณกัมพลพูดออกมาแล้วเมื่อสักครู่ก็คือว่าเวลาทำเว็บไซต์อย่าลืมให้การแสดงผลหน้าจอเนี่ยมันรองรับกับการไปเปิดผ่านทางมือถือแท็บเล็ตหรือว่าจอขนาดเล็กนอกเหนือจาก
ครับ ครับ
PC นอกเหนือจากจอใหญ่เนี่ยรองรับไว้แล้วหรือยังตรงนี้ต้องเริ่มก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
อืม
เพราะผมจะบอกว่าพฤติกรรมของคนเข้ามือถือจะอารมณ์ร้อนกว่า PC
เขาไม่รออ่ะ
เขาไม่รอใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในแค่ปลายนิ้วจริงๆ
ครับ
แล้วก็ประเด็นคือถ้าเรามองพฤติกรรมคนที่ดูเว็บไซต์ผ่านจอมือถือมักจะอยู่ในพฤติกรรมที่เรียกว่าไม่ได้พร้อมที่จะดูแบบ concentrate อย่างเช่นอยู่ในรถ
ครับ
กินข้าวอยู่ฉะนั้นถ้าเกิดเขาอ่านแล้วเขาอ่านยากเขาอ่านแล้วเขาไม่โดนใจเขาออกเลย
เขาก็ออกเลยเขาไปเลย
ไปเลยครับ
<laughs> คือการทำเว็บไซต์ใหม่เนี่ยคุณกัมพลเน้นว่าควรจะให้รองรับกับการแสดงผลหน้าจอมือถือและก็แท็บเล็ตด้วย
ครับ
ต้องให้ไวต้องให้คนอ่านเนี่ยเขาสามารถอ่านได้เห็นนะแล้วก็รองรับพวกเขาด้วยไม่งั้นเขาก็จะไม่รอเขาก็จะไปเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าเว็บไซต์ยังเป็นแบบรุ่นเก่าๆเป็นแบบเก่าที่การแสดงผลไม่รองรับกับหน้าจอทุกประเภทเนี่ยอันนี้ระวังจะเสียหายแล้วก็จะเอาใช่ไหม
ใช่ครับเสียหายแน่นอนครับและผมกล้าบอกได้ว่าวันนี้นะครับธุรกิจประเทศไทยที่มีเว็บไซต์แล้วไม่รองรับโทรศัพท์มือถือผมเชื่อว่าเกิน 50%
เกินครึ่งเนี่ยเว็บไซต์ที่ทำไม่รองรับการแสดงผลหน้าจอโทรศัพท์มือถือแหละครับ
ใช่ครับ
เห็นว่าตรงนี้เนี่ย iTopPlus เนี่ยเห็นจุดตรงนี้ก็จะพยายามมาเสนอช่องทางในการจะมาอุดรูรั่วในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างหน่อยว่าการทำเว็บไซต์ของทาง iTopPlus เนี่ยมันรองรับอะไรมันครอบคลุมแค่ไหนบ้างครับคุณกัมพล
เรามองกลุ่มตลาดที่เรียกว่าเราทำครบวงจรอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เว็บไซต์ราคาถูก
อืม
ใช่ไหมครับคุณมีความสามารถในการออกแบบคุณทำเองได้เรามีระบบเว็บไซต์สำเร็จรูปรองรับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากเราออกแบบด้วยมืออาชีพคือเรียกว่าสวยทีเดียวแล้วคุณไปปรับแก้อีกหลังเราก็มีการรับออกแบบเว็บไซต์ให้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเว็บไซต์ที่แบบเขาเรียกมีบางเว็บไซต์ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงข้อมูลบ่อย
อืม
มีสินค้าใหม่มาเรื่อยๆต้องการคนดูแลเราก็มีการดูแลเว็บไซต์ให้ทั้งปีเหมือนกัน
จะเอาราคาถูกราคาปานกลางราคาสูงแต่ว่าตอบสนองได้ดีมีให้เลือกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเป้าหมายหลักเนี่ยสำหรับคนทำค้าขายก็คือจะให้เว็บไซต์เนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์สำคัญมากเพราะเป็นจุดที่เพิ่มยอดขายได้จริงๆวันนี้ถ้าเราเป็นผู้ซื้ออะครับถ้าเราไม่เห็นเว็บเราเห็น
อืม
Facebook หรือเห็นบนไลน์เราจะกล้าซื้อเขาจริงๆไหมความกล้ามันน้อยลงถูกไหมครับ
ความน่าเชื่อถือมันจะน้อยแต่ถ้าเกิดว่ามีเว็บไซต์เป็นเรื่องเป็นราวให้ข้อมูลเขาเยอะให้ข้อมูลเขาดีเนี่ยเขาก็มั่นใจมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วประเด็นที่2วันนี้โลกการตลาดออนไลน์มันเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อการขาย
ครับ
สมัยก่อนผู้ซื้อกับผู้ขายต้องเจอหน้ากัน
เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับเดี๋ยวนี้ซื้อของกันเป็นร้านก็แทบไม่เจอหน้าแล้วครับดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์คุยกันผ่านเมลคุยกันผ่านโทรศัพท์
<laughs> ใช่ ครับ
นั่นหมายความว่าทุกๆ contact point ถ้าเขาไม่เชื่อปุ๊บถ้ามีคนอื่นน่าเชื่อกว่าเขาจะซื้อคนอื่นทันทีเพราะประเด็นคือเขาไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยเขาไม่เคยรู้จักคุณเลย
ครับเว็บไซต์ที่ดีนอกจากจะมีการแสดงผลได้ทุกประเภทหน้าจอแล้วเนี่ยเห็นว่าควรติดตั้งฟีเจอร์ยอดฮิตต่างๆเอาไว้บนหน้าเว็บไซต์ด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าถามผมนะครับผมจะบอกเสมอว่าเว็บไซต์ที่ดีไม่จำเป็นต้องสวยนะครับ
อืม
เว็บไซต์ที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเว็บไซต์ที่ดีคือง่ายง่ายแปลว่าอะไรครับผมจะบอกเสมอว่าต้องเห็นอยู่
ครับ
2-3 เรื่องเสมอเปิดมาปุ๊บรู้เลยว่าเราขายอะไร
เปิดมาปุ๊บรู้เลยว่าขายอะไรครับ
ใช่ครับอย่างเช่นคุณขายไข่ไก่ก็เห็นรูปไข่ไก่เลยครับให้มันรู้ขายไข่ไก่เพราะประเด็นคือคนมีเวลาน้อยถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเขาเปิดมาปุ๊บไม่เห็นรูปคุณขายอะไรเขาไม่หาสองบอกเลยว่าคุณดียังไง
บอกไปเลยว่าเราดียังไงเราเจ๋งตรงไหนเราเด่นยังไงบอกไปเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับสามเลยคือติดต่อเราได้ที่ไหน
อืม 3ต้องติดต่อง่าย
ใช่ครับคือต้องเห็นคือมีบางเว็บจะบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ต้องเล็กๆเน้นเดี๋ยวดูไม่สวยต้องไม่ให้เบอร์ไลน์เดี๋ยวดูไม่ได้เดี๋ยวมันดูน่าเกลียด
อืม ครับ
เบอร์โทรศัพท์ใหญ่ๆเลยครับ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์ไลน์ใหญ่ๆเลยครับ
เบอร์โทรศัพท์ใหญ่ๆแล้วก็
ใช่
LINE ID ใหญ่ๆเลย
ไลน์ ใช่ครับ
ควรเลย
ควรเลยครับเพราะว่าเวลาหาเราอยากสนใจปุ๊บเราติดต่อปุ๊บเราหาไม่เจอคนไม่ค้นแล้วนะครับ
อืมใช่ๆนะ
ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับถ้าถามผมถ้าคุณเป็นบริษัทนักธุรกิจทั่วไปไม่จำเป็นต้องลงอะไรเลยครับถ้าจะลงจริงๆลงแค่มี Facebook Fanpage ที่เป็น Facebook Blog อะครับลงในหน้าเว็บไซต์ก็พอละ
อันนั้นพอแล้วนะ
พอแล้วครับคือประเด็นคืออย่าทำเว็บไซต์ตัวเองซับซ้อนครับเพราะซับซ้อนปุ๊บคนจะออก
อย่า อย่าซับซ้อนอย่าดูยากเพราะคนจะหนีเลย
ใช่ครับ
<laughs> เข้าไม่ได้นะยากเขาก็ไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เปิดเว็บไซต์คุณมีโอกาสแทบจะหนเดียวอะครับถ้าหนเดียวคุณไม่ชนะเขาไม่เข้ามาหาคุณหนสองแน่นอน
ครับ ดีครับดีครับเอาละครับอยากจะฝากอะไรไปยังผู้ประกอบการ
ครับ
SME เพื่อจะรองรับนะครับกับการทำตลาดดิจิทัลในยุค 4G เชิญครับคุณกัมพล
ประเด็นแรกก่อนครับโลกการตลาดออนไลน์ยังไงก็มา
อืม
คือมาแล้วประเด็นคือไม่ได้มาเสริมมาแล้วมาทดแทนสื่อเก่า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสองคือพฤติกรรมคนวันนี้อยู่โลกออนไลน์หมด
อืม
ฉะนั้นผู้ประกอบการทุกคนหนีไม่พ้น
ครับ
ประเด็นที่3ที่ผมจะบอกเสมอเลยคือว่าวันนี้โลกดิจิตอลการตลาดบนโลกออนไลน์ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
เพราะมีจำนวนผู้สนใจเข้ามาทำการตลาดตรงนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืมยิ่งช้ายิ่งแพง
ถ้ายิ่ งแพงครับยิ่งช้ายิ่งแพงครับ
อืม
ยิ่งช้ายิ่งยาก
ครับ
และสี่เลยคือผมจะบอกเลยว่าการทำการตลาดออนไลน์จะไม่เห็นผลทันทีเหมือนเมื่อก่อน
ต้องใจเย็นเหรอ
ใช่ครับสมัยก่อนเราทำโฆษณา Google เนี่ยโฆษณาตอนเช้าตอนบ่ายได้ออเดอร์ละ
ครับ
เดี๋ยวนี้ยังไงก็ต้องรอ 2-3 อาทิตย์ครับ
อืมต้องใจเย็นนะ
เพราะใช่ครับเพราะหนึ่งคุณคนแข่งขันคุณเยอะขึ้นสองพฤติกรรมผู้ซื้อเขาก็ค้นหามากขึ้น
ครับ อืม
ฉะนั้นทุกอย่างมันเริ่มมาอยู่ในจุดที่เรียกว่ายากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังคุ้มค่ากับ SME อยู่
ดีครับดีครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่ทาง iTopPlus จะฝากเตือนไว้ฝากคำแนะนำเอาไว้ให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับ Digital marketing มาแน่
ครับ
มันไม่ใช่มาเสริม แต่ว่ามันจะมาแทนที่เลยนะ
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องรีบทำนะ ไม่ทำก็จะล้าหลัง ไม่ทำเนี่ยต้นทุนก็จะเพิ่มมากขึ้น จะแพงมากขึ้นด้วย แล้วก็เมื่อทำแล้วก็ต้องใจเย็นรอคอย
ครับ
เพราะว่าคู่แข่งมันเยอะมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ทำวันนี้อาจจะต้องรอเป็นอาทิตย์กว่าจะได้รับออเดอร์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
ครับ
คุณกัมพลครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณกัมพล ธนาปัญญาวรคุณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ iTopPlus นะครับ ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในเรื่องการทำตลาดออนไลน์ตามเทรนด์ 4G นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง มีมาฝากกันในวันนี้แหละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน โดยผมยุทธนา กระบวนแสง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดยาวๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง